Messenger เล่นไม่ได้ขึ้นเกิดข้อผิดพลาด แก้ไขยังไงดี ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชม ทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาแก้ไขปัญหาในกรณีที่ Messenger ของเรานะคะ เข้าใช้งานไม่ได้ ขึ้นกำลังรอเครือข่ายหรือว่าขึ้นเกิดข้อผิดพลาดนั่นเอง ซึ่งวิธีการนะคะ ทุกคนเราจะกดค้างไปที่แอป แล้วก็ไปที่สัญลักษณ์ตัว i แล้วก็มีวงกลมล้อมรอบตัว i นะคะ ให้เรากดแตะเข้าไปนะ จากนั้นให้เราไปที่พื้นที่เก็บข้อมูลและ cache พื้นที่เก็บข้อมูลและ cache ให้เรากดล้าง cache ค่ะ แล้วก็ล้างพื้นที่เก็บข้อมูลนะคะ ในส่วนการล้างพื้นที่เก็บข้อมูลนี้นั่นหมายถึงว่าเราจะต้องออกจากระบบ ระบบแชทเฟซที่เราเข้าสู่ระบบไว้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำการเข้าสู่ระบบใหม่ ให้เรากดแตะเข้าไป จากนั้นรอสักครู่ค่ะทุกคน ก็ให้เรากดดำเนินการต่อนะคะ ถ้าโชคดีหน่อยมันอาจจะขึ้นให้กับของน้ำเลย เหมือนกับของน้ำเลย โดยที่เราไม่ต้องไปกดใส่ password หรือว่าอีเมลเพื่อที่เข้าสู่ระบบใหม่นะคะ ทีนี้เราก็รอสักครู่ จากนั้นนะคะ ตัวนี้กดอนุญาต กดบันทึก ตัวนี้ไม่ใช่ในตอนนี้ นี่นะคะทุกคน เราก็สามารถเล่น Messenger เล่นแชทได้ปกตินะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน